ได้พบกับสิ่งที่น่าสนใจไฮไลท์รายการผ่านพ้นไปแล้วมันมีอะไรกันบ้าง
ว่ามีอะไรกันบ้าง ที่มานำเสนอนะครับ
อย่างที่ได้บอกเลยครับว่าเรานั้นนะครับ ประโยชน์ของพี่น้องชาวเกษตรกรอย่างแท้จริงเลยเหนือใต้อีสานกลางตะวันออกใต้ก่อนสวนยางบ้าง ทุเรียนบ้างลังสาดบ้างพี่น้องชาวเกษตรกรตอนนี้มีมากมายเยอะแยะประกอบอาชีพกันอยู่นะฮะ
ครับ ใช่ใช่จริงอยู่นะฮะถึงแม้ว่าเราสองคนนั่งคุยเนี่ยเราไม่มีอะไรที่จะแนะนำให้พี่น้องชาวเกษตรกร
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีช่วงของไฮไลท์เราจะมีช่วงอัปเดตอะไรเนี้ย
ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์บ้าง
ให้ท่าน ใช่ ให้ท่านได้ศึกษาให้ท่านได้รับรู้กันนะครับส่วนเราสองคนก็จะมีหน้าที่มาสร้างความสนุกสนานเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสิ่งละอันพันละน้อยให้ได้ชมกัน
อ๋อ เดี๋ยวทราบข่าววันนี้จะเจอเพื่อนแล้วนี่
อะไรสิ ฮะ
จะเจอเพื่อนแล้วใช่ไหม
ใครอ่ะ
วัดไผ่ลงวัว
วันนี้ใช่ใช่
เปรต <laughs> วงเล่นนั่นเหรอวันนี้
แหมสมัยก่อนนี่นะ
ว่าไง
เวลาเจอเปรตนี่ใครๆก็กลัวแต่สมัยนี้ไม่มีใครกลัวแล้วครับผมเจอเปรตที่ไหนวิ่งเข้าใส่กันเลย
โอ้งั้นเหรอพี่ ทำไมหรือพะนา โอ้ทำไมพะนา
ไปขุดนักแข่งเปรตกันเพื่อจะเอาเรก
โอ้ทำไม
ตอนนี้เปรตเดินไม่ได้แล้ว
<laughs> ทำไมล่ะ
ขาแข็งบวมเดี๋ยวต้องเอายาหมองไปทาขาเปรต
<laughs> โอ้อย่าบอกอะไรล่ะสมุนไพรตราโพดาวนี่เหรอ
นี่เลย
โอ้ถ้าเปรตสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงทำไงล่ะ
ก็ทานสาหร่ายเกี่ยวเงินสไปรูเลยนะบ้าเลยเอา สาหร่ายไปเปรตกิน
เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดไผ่ลงวัวกันแล้วกันวันนี้
คืนนี้นะพบกับออสโฟเอสนะครับเต็มวงต่อเวทีใหญ่
แต่ตอนนี้
อลังการงานสร้าง
เราไปพบกับในช่วงของอัปเดตเกษตรนิว
อัปเดตเกษตรลู นิวใช่ไหม
ไปชมกันเลย
เชิญฮะ
อัปเดตเกษตรนิวส์สนับสนุนโดย ยาหม่องเขียวตราโพดาว ครีมมาร์กหน้ารังนกสวิปบิวโก เครื่องดื่มคอมมานโด ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลอ่าวไทยตอนล่างจัดอบรมการบริหารจัดการประมง โดยมีชุมชนเข้าไปมีส่วนร่วม ที่ชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง หาดบางดีเสาเผาตำบลเสาเผาอำเภอศรีชน จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายหัสพงษ์สมชนะกิจ นักวิชาการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลอ่าวไทยตอนล่าง จังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนางสุทธิรามาลา เจ้าพนักงานประมงชำนาญการสำนักงานประมงจังหวัดนครศรีธรรมราชนายศักดารามจันทร์ประมงอำเภอสิชล และนายมงคลรัตน์แรกจำนง หัวหน้าหน่วยบริหารจัดการประมงทะเล เกาะถ้ำอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกันเป็นวิทยากรให้ความรู้การบริหารจัดการประมง โดยมีชุมชนเข้าไปมีส่วนร่วม ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากการเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ อันเนื่องมาจากการทำประมงที่มากเกินกำลังการผลิตตามธรรมชาติ การเพิ่มขึ้นของจำนวนเรือประมงขนาดเล็ก และการทำการประมงโดยขาดความรับผิดชอบ ส่งผลกระทบในภาพรวมต่อการทำประมงของไทย ทางภาครัฐจึงต้องกำหนดในมาตรการดำเนินการบริหารจัดการประมงในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้มีการควบคุมการทำประมงให้เหมาะสมและเกิดความยั่งยืน ชุมชนประมงชายฝั่งเป็นองค์กรที่มีความสำคัญต่อการบริหารจัดการประมง เนื่องจากเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์ และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเสื่อมโทรมของทรัพยากรประมง ภาครัฐจึงมีนโยบายที่จะส่งเสริมให้ชุมชนประมงชายฝั่งเข้ามามีส่วนร่วมในมาตรการบริหารจัดการมาตรการต่างๆ รวมถึงการมีบทบาทในการบริหารจัดการทรัพยากรประมงในพื้นที่ของตนเอง เพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสม และส่งผลต่อการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรประมงในภาพรวมต่อไปสำหรับในพื้นที่อำเภอสิชลทางศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลอ่าวไทยตอนล่าง ได้มีการวางแผนในการช่วยเหลือชาวประมงในปี 2559 โดยจะให้มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงในทะเลปีละ 3 ครั้ง จัดทำที่อยู่ของสัตว์น้ำและเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ มีการจัดตั้งธนาคารปูเพื่อเพิ่มปริมาณปูในท้องทะเล และการกำหนดเขตอนุรักษ์สัตว์น้ำในทะเล ซึ่งการอบรมครั้งนี้ยังได้พูดถึงกฎหมายและข้อระเบียบที่ใช้ในการออกเรือหาปลา เพื่อเป็นการให้ความรู้กับชาวประมงเพิ่มเติมอีกด้วย ในเวลานี้กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาตามบ่อดินในพื้นที่ทางภาคเหนือตอนล่างได้มีการปรับตัว ในการเลี้ยงปลาใส่กระชังมาเป็นการเลี้ยงปลาตามบ่อ เพื่อจะได้เลี้ยงปลาหลากหลายชนิดมากยิ่งขึ้น ขณะที่พบว่าแหล่งน้ำมีน้อยและไม่อยากหยุดเลี้ยงชั่วคราวหวั่นขาดรายได้ ที่ตำบลเกียงไกลอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ต่างหันมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเลี้ยงปลา จากเดิมในบ่อดินจะเลี้ยงปลาเพียงชนิดเดียว เช่นปลาชะโด แต่ขณะนี้พบว่าน้ำที่จะสูบเข้าบ่อเลี้ยงปลามีน้ำน้อยมาก จึงได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการเลี้ยงปลาหลากหลายวิธี โดยเฉพาะการเลี้ยงปลาในกระชังแทนการเลี้ยงปลาในบ่อ การเลี้ยงเช่นนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาบอกว่าจะช่วยให้มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น และมีความเสี่ยงสูงหากน้ำในบ่อเสีย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีน้ำที่จะเลี้ยงปลาและหยุดเลี้ยงชั่วคราว
ได้อาทิตย์เดียวเองอ่ะ